เผยข้อมูล Galaxy S25 Slim บน Geekbench ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite แต่คะแนนยังไม่แรง ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าวันที่ 23 มกราคมนี้ ตามเวลาในประเทศไทย Samsung จะเปิดตัว Galaxy S25 Series ทั้ง 3 รุ่นคือ S25 S25 Plus และ S25 Ultra แน่นอนครับ ล่าสุดรุ่นพิเศษอย่าง Galaxy S25 Slim ก็ได้เผยบน Geekbench เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่มาในโมเดลรุ่น SM-S937U ซึ่งแน่นอนว่าในรุ่นนี้จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite พร้อมด้วยแรม 12 GB รันบน Android 15 ครอบทับด้วย One UI 7 ซึ่งคะแนนนั้นดูน้อยกว่าปกติ เพราะทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ 3,005 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 6,945 คะแนนเท่านั้นครับ ซึ่งคะแนนของชิป Snapdragon 8 Elite แบบ Multi Core ควรจะอยู่อย่างน้อย 9,000 คะแนน แต่ดูเหมือนว่าการทดสอบที่ว่านี้จะเป็นการทดสอบตัวต้นแบบเท่านั้นครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าตัวเครื่องที่บางจะส่งผลถึงเรื่องความร้อนด้วยหรือเปล่านะครับ